ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงที่ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม ยามคับขันเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่ ทุกวันจากที่เราเคยเป็นแค่คนที่เดินสวนกันกลายเป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
Yeah. Uh. Okay. เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันน้ำจะสูงแค่ไหนแต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้กันทุกวันเธอลำบากฉันเข้าใจฉันก็โดนเหมือนกันเราจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเราอีกครั้ง
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
เราอยู่ที่โรงเรียนวัดธรรมนาวานะคะ แล้วก็อยู่กับท่านนายก ราชาญแล้วก็นายกอ้อย แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ขอเสียงหน่อยค่ะ ชาวบ้านที่นี่คึกคักกันอย่างยิ่ง
คือตอนนี้เราอิ่มแล้ว
เราอิ่มแล้วเราเริ่มมีพลังเออชาวบ้านที่ทำกับข้าวอร่อยอย่างนี้เลย
แจกอะไรบ้างนะคะ
ครับ อันนี้เป็น นมวัวแดงนะครับ
รสสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากนะครับสำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็กนะครับ
เอาเหรอ แต่นายกบอกว่าอร่อยมาก เอ๊ะนายกรู้ได้ไงคะ
ก็ทานอยู่เป็นประจำ
แล้ว
But it's okay. It's not that bad. It's kinda good though.
ว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
ไม่เป็นไรนะคนไทย เรายังเคียงข้างกัน
โอเค
โหโอ้โหโอ้โห
ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงได้ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า
ครับ อาโอผู้ใหญ่รับแทน
ต้องการให้ฉันช่วย
คุณผู้ชมคะนอกจากนมที่จะให้เด็กๆแล้วนะคะยังมีของมาฝากผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ใช้กันได้ทั้งครอบครัวนั่นก็คือทางด้านนายกอ้อยแล้วก็พี่นาค่ะนี่คือสุขา
ยามคับขันเวลาแบบนี้
ใช้ยังไงเดี๋ยวต้องมีวิธีการ
อ้าว แต่ว่าวันนี้เราต้องแนะนำนางแบบของเราก่อน
จากที่เราเคย
นางแบบที่จะมาทดลองใช้
คือนั่นคือ
คุณคุณพี่สวย
คุณพี่สวย
อ่า อ้าว
น่ารักไหมอ่ะ
นะครับเอาเลย
คุณพี่สวยคุณป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณป้าจะเป็นนางแบบ
ครับสวัสดีครับ
ยายสวยขาปวดหรือยังคะ
ไก่
ปวดแล้วยังคะ
ไก่ปวดแล้ว
เอามาลองมาลอง
อ่าทำท่านั่งนะอ่ะ
ไม่ต้อง
อ่า
เอ้ยยายท้องมาท้อง
อ่านี่นะคะเอาคุณยายเอาขาขึ้นหน่อยเออมา
เอ ออายายเดี๋ยว
นี่คือท่านั่งนะคะ
ยายทำท่ามองน้ำไปเราจะถ่ายสบายขึ้น
ใช่
เออนะคะ
คุณยายเคยใช้จริงยังถามจริงเคยใช้ยังตัวเนี้ย
เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์
ไม่ใช่ใช้แต่ส้วม
วันนี้เอามา
ไหนไหน
ร้ายๆที่เราเห็นอยู่
แจก
อ้าวเนี่ย
ทุกวัน
วันนี้นายก
มาแจก
น้ำจะ
อ้อยนายก
อ่าแต่ว่า
อ้าว
ราชันมาแจก
แค่ไหนแต่ใจเราสูงกว่า
แต่ว่าคุณยายชำ
คุณยายเสร็จแล้ว
ลำบากลำบนอดทนและรอ
เสร็จแล้วนะคะอ่า
เสร็จแล้ว
การกลับมา
ทำท่า
คุณยายเสร็จ
กำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้ทุกวันเธอลำบากฉันเข้าใจ
เสร็จแล้ว พอดีว่าเหงื่อตกเช็ดเหงื่อก่อน
อ้าวเช็ดก้นแล้ว
ฉันก็โดนเหมือน
เช็ด
เรียบร้อยแล้ว
กัน
ก้นนะคะเอาปล่อยปล่อยใส่เข้าไปลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนอ้าว อ้าว ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเอาใส่เข้าไป
อ่าอ่าอ่า ยาย
อ่า
ค่ะเสร็จแล้ว
พอใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับกันไม่ไหวเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ไง
ไหน
เอาเอามาจากที่กรุงเทพเลย
กรุงเทพ
อืม
เลือกดูดิ
เลือกมาเลยนะ หนูเอาอะไรนะ หนูเอาอะไรนะ เป็นเทนเป็นอะไรนะ เป็นนาฬิกาเหรอคะ
เป็นนาฬิกาที่ที่มันดังการ์ตูน
ดังการ์ตูนได้เหรอ แล้วเอาไว้ใส่ที่ไหนอะนาฬิกา
เอาเอา เอาเอาเอาไว้โรงเรียน
เอาไว้โรงเรียนเหรอคะ น้องโอเข้าเรียนยังคะ
เขา สี่ขวบ
สี่ขวบ เข้าสี่ขวบ แต่ตอนนี้กี่ขวบ
กี่ขวบ
ตอนนี้สี่ขวบแล้วเหรอ เมื่อเช้าบอกสามขวบนะ
สามขวบ
เอาสามขวบก็ได้ เปลี่ยนทันทีเลย
ที่สี่
ตอนนี้สี่เหรอ อืม น้องโอ bye bye เร็ว bye bye ดิ
บายบาย
bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับทำท่าไงสวัสดีครัับ
ดูคร บ ไปไปไปเอาเบนเทนกัน
นี่ไปเอาเบนเทนเลยนะคะ สัญญาแล้วนะคะ ต้องซื้อมาให้เด็กนะคะคราวหน้าไม่ลืมนะคราวหน้าเดี๋ยวพี่เอามาให้นะครับ
พี่อะไร
ฮะ
พี่อะไร
พี่พี่อะไรใช่ไหมพี่ฟุกพี่ฟุกจะเอามาให้สัญญา จะฝากนายกราชันมาให้เลยนะ ฝากมาให้น้องโอคนเดียวเลยนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค เพลงนี้เริ่มขึ้นมาเลยค่ะ สัญญาต้องเป็นสัญญา อยากให้คุณยายให้กำลังใจ คนที่เขาน้ำท่วมเหมือนกับเราเนี่ย บางที่เขาก็ท่วมเยอะเหมือนกับเราเนี่ย อยากให้คุณยายให้กำลังใจ
จ้ะ
ขอให้เขา
ก็ให้เขา
ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่
คุณยาย ไม่เข้าใจคุณยายคุณยาย หัวเราะมีน้ำตาไหลออกมา ตื้นตันด้วยนะคะ อยากให้คนเขาสู้ๆ
เปล่า กังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า
อืมเนาะ แล้วก็คนไทยก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน นะคะ ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะขอบคุณ
ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม ยามคับขันเวลาแบบนี้ก็ด
ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจหรือว่าตื้นตัน
ีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่ทุกวัน
ใช่นี่ที่นงที่นอนบางคนเก็บไม่ทัน
จากที่เราเคย เดินสวนกัน
ค่ะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวกันหมดอะค่ะ
น้ำท่วมเหมือนกัน
คือขนก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้วมีแต่ไว้บนหลังคาอย่างเดียวเลย
เขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้ง
ค่ะ
ไม่มีคลองเลยใช่ไหมคะ
นั้นเพราะฉะนั้น
คลองอยู่ด้านนู้น
คลองอยู่ด้านหลังหมด
อืม
คิดซะว่าวันนี้
ค่ะ
เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
แล้วนี่เป็นอาหารป่าที่อร่อยมาก
มีชื่อร้านไหมคะนายก
เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์
ลุงแมวเหรอคะ
แมวอาหารป่า
ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันน้ำจะสูงแค่ไหนแต่ใจเรา
ใช่ไหม ใช่ชื่อแมวอาหารป่านะ
ตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นอะไรเหรอคะ
สูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้กันทุกวันเธอลำบากฉันเข้าใจฉันก็โดนเหมือน
ไม่นี้คนก็ไม่ไม่ ก็ไม่ไม่มีใครอยู่แล้ว
ใช่
กันเราจะสร้างทุกอย่าง
เขาเข้ามาไม่ได้
ค่ะ เพราะมันไม่มีเรื่องของกินอะนะคะ
ขึ้นมาด้วยมือของเราอีกครั้ง
อาหารการกิน
เหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
อ๋อตรงนี้มันมีมี
สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกม
ถนน
ได้นี่ได้เหรอ
ี
ได้ไหมคะ คือถ้าไม่ได้ก็จะลงทีละคน <laughs> อายุน้อยสุดเสียสละลงไปก่อน
ติด ติดติด
เรารู้สึกว่า จะแอบช่วยยกก้นข้างหนึ่ง
ออกนี่เลยเหรอ
ชู
ไปได้เลย
ฉันก็โดนเหมือนกันเขาก็โดน
ติด
ร้อยหน่อยเฮ้ย
เหมือนกันใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะแจ็คระวัง
ไม่เป็นไร
เพิ่งดูปิรันย่ามาสดๆเลยเรือคว่ำ
ว่าวันนี้
วาย
เรามีสระว่ายน้ำที่
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ตากล้องเราอีกอีกหนึ่งกล้องนะคะชื่อน้องเอ็ม
ทำ ทำของก็เสียหาย
<laughs> คือว่าความที่
หนักมาก
สะพานมันแช่อยู่ในน้ำนานเป็นเดือนๆนะไม้มันก็ผุค่ะ
แต่มันข้างบนนะคะ
แล้ว <laughs> แล้วตากล้องเราก็เดินเหยียบไม้กระดาน หักโป๊ะเลยแล้วก็
ดูดิ น้ำหนักของตากล้องเรานิดเดียวเอง
คือ มันมีมอเตอร์ไซค์สองคันและด้วยน้ำหนักเนี่ย ด้วยน้ำหนักของน้องด้วยไงตอนนี้คือน้องเหยียบไม้ทะลุแล้วไม่สามารถขยับตัวได้ค่ะ
เพราะถ้าถ้าเกิดน้องออกมามอเตอร์ไซค์จะหล่น
เพราะถ้าขยับตัวเนี่ยมอเตอร์ไซค์ล้ม
มอไซค์ทับ
อาจจะลง
เออถูกต้องถ้าถึงมอไซค์ขึ้น
เฮ้ยถ้าปล่อยถ้าปล่อยมอไซค์ตกน้ำเลย
เดี๋ยวต่อคันนี้ไปก่อนคันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวนะคะ
พี่แมวเลื่อนเลื่อนนี่ก่อนพี่แมวเลื่อนมอไซค์คันหน้านี่ก่อน
อ่าเริ่มเป็นเรื่องแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่น้องฟุกเป็นคนถือกล้องอยู่คุณผู้ชม <laughs> เพราะตากล้องเราต้องไปช่วยตากล้องอีกคนหนึ่งโปรดิวเซอร์เราอีกคนหนึ่งจับมอเตอร์ไซค์ไว้ค่ะ
ต้องคุณเฉย
นี่นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าพิธีกรเราก็เป็นตากล้องนะคะเพราะว่าตากล้องต้องไปช่วยกันเองแล้วคือตอนนี้เรากำลังเคลื่อนย้ายมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดสามคันออกไปแล้วสองคันแต่ไม้เนี่ยมันผุแล้วก็คือด้วยน้ำหนักของคนคนก็ขึ้นไปไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เห็นนะสองคนเนี่ยที่ยืนอยู่นั่นคือตากล้องกล้องสองแล้วก็โปรดิวเซอร์
นี่ออกไม้นี่นี่อันนี้กอดได้นะนี่กอดได้เออ
แล้วตากล้องอีกคนนึงอยู่ด้านขวานี่ค่ะพยายามที่จะช่วย
ออกมาออกมาเออออกมาออกมา ออกมาก่อน
คือเราก็กลัวที่ว่ามอเตอร์ไซค์จะหล่นนี่ก็ต้องขยับกันนะคะ เรียกว่างานเข้าแล้วค่ะ
เออเอาคนออกคนออกมาคนเดินออกมา
เพราะสะพานหักแล้วค่ะ
เดินสวนกันกลายเป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้โหตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย
ขอบคุณนะ
โอ้โหงานงานเข้างานเข้า
ใจเข้า
<laughs>
ตากล้อง
งานเข้างานเข้า
น้ำมันท่วมไงไม้
ตากล้องหัน
โอ้โ
ผุ
มาหน่อยสิตา
ห
เรียกว่าเรียกเอ็มมา
กล้อง
เอ็ม
หน้าซีดเลยเอ็มกู
ผู้ ผู้อยู่ในเหตุการณ์
งานเข้า
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ <laughs> ยิ่งกว่าวิกฤตอีกนะด้วยน้ำหนักของตากล้องเมื่อกี้ก็ใจหายวูบนะทุกคนทิ้งกล้องของเราหมดแล้วเมื่อสักครู่น้องฟุกเป็นตากล้อง
เดี๋ยวก่อน M MVTV ต้องจ่ายค่าสะพานให้เขาด้วย
เรือเล็กไม่ต้องไปแล้ว
คือ
นี่
ไม่ใช่คือสะพานนี่คือแบบว่าเราก็เป็นห่วง
พี่นาพี่นาพูดไปแล้วกันฟุกอายแทน
เราก็เป็นห่วงคน ดีนะเรามีผู้บริหารที่ดูแลเรื่องการเงินของ เอ็ม วี มาที่นี่นะคะเป็น
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างหลัง
ได้อยู่ข้างหลังค่ะ
คุณเอกคุณเอก
เป็นการเงินที่จะต้องมาดูแลสะพานให้ที่หมู่บ้านนี้
โอ้ขอบคุณมากหนุ่มๆเลย
ชุมชนแห่งนี้
มองอะไรเงี้ยเหรอคะ
ที่จริงแล้วตรงนี้ไม่ได้เป็นคลองตรงนี้เป็นคลองแต่นั้นเป็นทุ่งนา
นี่เรานี่เราจะไปตรงไหนคะ
เอาเหรอ
ข้างหน้านู้นเป็นทุ่งนานะคะที่จริงแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ผักตบชวาเยอะมากเลยจริงๆมันเยอะขนาดนี้ไหมคะ
ก็ไหลมารวมกันนะคะแล้วก็เลยแหวกเป็นทางเรือผ่าน
เหรอ ไอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล เออสิ้นเดือนเดี๋ยวเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไป
เขาก็โดนเหมือนกัน
นี้นะคะก็มาหาปลากันได้ปลาสวายหนึ่งตัวค่ะ
มันเรียกว่าจะไม่ทันแต่เมื่อกี้เดี๋ยวจะได้เห็นภาพแน่นอนเพราะว่าเขาเรียกว่าตากล้องหัด
Yeah, I got it too, baby.
ฝึกหัดใหม่
But it's
คือ
ได้ถ่ายภาพของ
มันเป็นอุทาหรณ์ให้ว่าคนเราถ้าจะทำงานได้ดี
ต้องลดน้ำหนักให้มากกว่านี้
ต้องลดน้ำหนัก <laughs> ความอ้วนเป็นอุปสรรคของการทำงานโดยเฉพาะตากล้อง
หนึ่งสองสามเมาเมามัน
เรายังเคียงข้างกัน